หลังจากที่มีหลาย ๆ คอมเมนต์บอกว่าคุณนายอ้อทำบัวลอยรูปฟักทองทำไมมันออกมาเหมือนมะยมดองเลยคะ แม่กูก็เป็นคนไม่ยอมแพ้ไงมึงนางบอกว่านางจะมาแก้มือ รอบที่แล้วที่บัวลอยนางหน้าตาออกมาไม่เหมือนฟักทองเพราะว่าฟักทองจริง ๆ มันต้องเป็นสีส้ม นางก็ลงทุนไปซื้อฟักทองสีส้มมาแต่เหมือนนางจะลืมอ่ะมึงว่าเนื้อข้างในมันก็คือสีเหลืองเหมือนเดิมด้วยความที่ไม่อยากจะ move on ไปข้างหน้าไม่อยากกลับมาทำบัวลอยฟักทองซ้ำสามอีกแล้วนี่เลยแอบผสมสีเหลืองส้มไปกับแป้งตอนนางไปคุยโทรศัพท์กับเพื่อนขอโทษนะอ้อแต่ฉันไม่อยากจะทำรอบที่สามแล้ว จบจากเรื่องสีก็มาที่รูปร่างของฟักทองต่อนางบอกว่ารอบที่แล้วที่มันดูไม่เหมือนฟักทองเพราะว่าเราใส่ขีดเยอะไปแน่เลย รอบนี้เราจะใส่แค่สี่ขีดพอ ระหว่างที่ทำนางก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับผลงานนะมึงนางก็บอกว่าเฮ้ยมึงมันก็สีส้มอยู่นะแสดงว่าฟักทองที่กูเลือกอะมันใช้ได้ฮ่ามันสีส้มเพราะสีผสมอาหารฉันไหมล่ะ เอาเถอะโกหกแล้วแม่สบายใจก็เอา หลังจากต้มบัวลอยแล้วพักไว้ให้เย็นเสร็จก็มาทำน้ำกะทิจากนั้นก็เอาบัวลอยฟักทองและกะทิมาประกอบร่าง เท่านี้ก็เรียบร้อย เพื่อไม่ให้มีการทำครั้งที่สามลูกๆคุณนายอ้อมาช่วยกันดูเร็วนี่คือบัวลอยฟักทอง